ของคอสช.อยู่แล้วเนี่ยนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่คอสช.ก็ เอื้ออำนวยให้กทมดำเนินการก็คือการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยในเมืองหลวงของเราคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ากทมดำเนินการมาต่อเนื่องเนี่ยปากคลองตลาดที่มีการอลุ่มอล่วยกันยืดกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะจุดที่สี่สิบแล้วนะคะจุดที่สี่สิบแล้วเราก็อาจจะเห็นได้ว่าภาพรวมของกรุงเทพเราก็สะอาดตามากขึ้นนะคะแต่ว่ามีจุดหนึ่งที่มีความพยายามกันมาหลายครั้งต้องเรียกแบบนี้นะคะแต่ว่า
ครับ
ไม่รู้ทำไมนะคะถึงไม่สามารถจัดระเบียบพื้นที่นี้ได้สักทีที่นี่ก็คือสยามสแควร์นั่นเอง
กลางเมืองเลยล่ะ
ใช่ลองไปติดตามดูค่ะว่าสาเหตุนั้นเป็นเพราะอะไรรายงานชิ้นนี้ของคุณสมหญิงพวงพิพัฒน์ค่ะ
ผู้คนที่แออัดเดินเลือกซื้อของบนทางเท้าบริเวณย่าน บี ที เอส สยามสแควร์ เป็นพื้นที่ที่ถูกปรับเป็นร้านค้าแผงลอยยาวตั้งแต่ถนนพระรามหนึ่งบริเวณสยามสแควร์ซอยหนึ่งไปจนถึงห้างสรรพสินค้ามาบุญครองระยะทางรวมกว่าสองกิโลเมตรทำให้ทางเท้าคับแคบไม่สามารถเดินสวนกันได้ ทีมข่าว พี พี ที วี ลงพื้นที่ยังจุดนี้พบว่ายังมีบางร้านวางจัดตั้งแผงค้าติดชิดกับทางขึ้นลงรถไฟฟ้า บี ที เอส ทำให้ประชาชนที่ใช้ทางเท้าเดินไปมาไม่สะดวกบางคนจึงเลือกที่จะลงไปเดินบนท้องถนนและยืนรอรถริมขอบทางแทน
ก็เกะกะมากนะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
บางทีรีบๆไงแล้วแบบมันขวางอ่ะ คนก็แบบเดินชนกันอะไรอย่างเงี้ย
หน้าเขามีการจัดระเบียบเนี่ยจะมีผลดีหรือผลเสียมากกว่าค่ะ
ผลดีอ่ะ
ยังไงบ้างอ่ะ
ผลดี รถไม่ติด รถก็ไม่ค่อยติดด้วยมั้ง เพราะแบบพ่อค้าแม่ค้าชอบมา
รถไม่ติด
จอดรถตรงข้างถนนน่ะ อ๋อ ก็คิดว่าเกะกะเพราะว่าหาทางขึ้นรถเมล์ไม่เจอ มันแบบบัง คิดว่าควรจะแบบว่าจัดให้มันเป็นโซนเดียวอย่างเงี้ย เป็นแบบขายของโซนหนึ่งแล้วก็ให้คนได้เดิน โซนหนึ่งไม่ใช่แบบว่าทั้งสองข้าง
จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าย่านนี้ระบุว่าพื้นที่ตรงนี้ถือเป็นแหล่งทำเลชั้นดีอยู่ใจกลางเมืองมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินสัญจรไปมาทำให้พวกเขาสามารถขายของได้แม้จะทำให้ทางเดินคับแคบลงบ้างแต่พวกเขาก็ทำตามกฎที่กรุงเทพมหานครกำหนด
ก็ดีนะคะ เพราะว่าเป็นทางสัญจรนะคะ และอีกอย่างเขาก็ปรับเวลาลงมาให้ให้ดึกกว่าเดิมแล้วอ่ะอืม
คือเขามีการจัดระเบียบมากขึ้นแล้ว
ใช่ให้ดึกให้ดึกแต่อย่างแต่ก่อนมันห้าโมง
ยังไงบ้างอะ
สี่โมงครึ่งอย่างเดี๋ยวนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งเกือบทุ่มหนึ่งแล้วอะค่ะ
ผลเสียมันเกิดกับพ่อค้าแม่ค้าแน่นอนแหละ แต่ว่าผล ผลดีมันก็คงโล่งอ่ะเออน่าจะเหมือนที่อื่นที่มันแบบว่าพอจัดแล้วมันโล่งอ่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าถามตัวพ่อค้าแม่ค้ามันไม่มีใครอยากไม่ได้ขายหรอก อืมก็ยังไงก็ยังอยากขายอยู่
หลายปีที่ผ่านมาพื้นที่เขตปทุมวันถูกจัดระเบียบแผงลอยค้าขายมาหลายครั้งโดยสำนักงานเขตปทุมวันทำได้เพียงการจำกัดเวลาค้าขายตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาและกำหนดให้ต้องเว้นทางเดินหนึ่งเมตรครึ่งเพื่อลดความเดือดร้อนแก่ผู้ใช้ทางเท้า
เนื่องจากว่ามัน
ระยะทางเนี่ยมันยาวมากนะครับจากถนนพระรามที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ทำให้ผู้ค้าเวลาที่เจ้าหน้าที่เดินตรวจเนี่ยเขาก็อยู่ภายในกฎกติกาแต่พอหลังจากคล้อยหลังไปแล้วก็อาจจะมีบางรายที่ไม่ยอมรับแล้วก็มีการตั้งวางกีดขวาง ในลักษณะเช่นที่จอดรถประจำทางนะครับทางขึ้นลงของ บี ที เอส อะไรต่างๆหรือว่าทางขึ้นลงสะพานลอยอันนี้ก็ยังยังยอมรับว่ามันยังมีอยู่ฮะแต่
การจัดระเบียบร้านค้าแผงลอยนอกจากกรุงเทพมหานครแล้วอาจต้องอาศัยความร่วมมือของพ่อค้าแม่ค้าเพื่อพูดคุยและฟังปัญหาอย่างจริงจังนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนตามนโยบายการจัดระเบียบเพื่อคืนทางเท้าสัญจรให้แก่ประชาชนบวรแนวฤทธิกุลถ่ายภาพสมหญิงพวงพิพัฒน์ พี พี ที วี รายงาน
ตรงนี้เรียกว่าเป็นพื้นที่มหัศจรรย์เหมือนกันนะครับวันนั้นไปดูแลหลานแถวๆนั้นไม่ค่อยกล้าไปเดินนะ